วันนี้เราพาทุกคนมาในย่านที่เรียกว่าคึกคักสุดๆ เป็นย่านที่แบบว่าของกินกลางคืนนี่คือแบบถ้าไม่มาตั้งใจมากิน <laughs> นี่คืออย่ามาเพราะว่าตรงนี้คือรถติดมากๆนะคะทุกคนเรามาอยู่กันที่บรรทัดทองนะคะทุกคนร้านที่เราจะมาเพ้นวันนี้ก็คือ Pasta Day ค่ะ เป็นร้านพาสต้าที่กำลังจะเปิดใหม่เร็วๆนี้นะแล้วก็เป็นร้านขาวๆ clean ๆสะอาดๆแล้วเราก็ได้รับหน้าที่มาให้เพ้นผนังอยู่ข้างในเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันนะคะไป ตอนนี้เราเข้ามาในร้าน Pasta Day กันแล้วนะคะ ทุกคนได้เห็นด้านหลังนี้เลยเป็นผนังยาวตลอดทั้งแนวเลยที่เราจะทำการเพ้นกันโดยที่ผนังนี้นะคะ จะสูงอยู่ที่ 3.3 เมตร ก็คือนับตั้งแต่ขอบของตัวพนักพิงสีน้ำตาลนะเห็นปะขึ้นไปจนสุดของตัวคานเนาะแล้วก็ความยาวทั้งหมดประมาณ 9 เมตรนะ ถ้าจะไม่ผิดเราจะขึ้นแบบเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันอ่ะอันนี้จะเป็นแบบที่เราทำการเพ้นกันนะคะทุกคนก็คือจะเป็นลายเส้นใบไม้ห้อยลงมาจากข้างบนยาวลงมาเหมือนเป็นเถาเนาะแล้วก็จะมีเป็นใบไม้สีฟ้าแล้วก็มีสีทองแทรกนิดนึงเป็นเรื่องของฮวงจุ้ยของเขาเนาะโดยตัวเทคนิคของเราจะใช้เป็นการเพ้นแบบสีน้ำก็จะค่อนข้างมีความโปร่งๆนิดนึงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการทำงานของเราจะเป็นยังไงไป เราเปลี่ยนขึ้นมาดูมุมข้างบนสักเล็กน้อยนะคะทุกคนก็จะเห็นว่าภาพที่เราให้ดูขึ้นเมื่อกี้เนาะก็จะเป็นลายเส้นลายน้ำเทคนิคที่เราใช้ก็จะไม่ได้เพื่อก็คือจะทำให้มันสีโปร่งนิดนึงเพื่อให้ feeling มันเหมือนมันลายน้ำวาดสีน้ำเนาะทุกคน นี่นะคะทุกคนแก้วที่ใช้ก็คือแทบจะเป็นน้ำเปล่า เทคนิคในการทำงานเป็นไงอันนี้เราลงส่วนไหนอยู่ทำไมถึงใช้แบบโปร่งๆขนาดนี้
เทคนิคใช่ไหมครับ เอาแบบจริงจังเลยใช่ไหม
จริงจังจัง
จริงจัง
<laughs> มึงติดเล่นอะ
ใช้สีน้ำครับเขียนแบบสีน้ำบนผนัง
แต่เป็นสีอะคริลิกใช่ไหม
ใช่
มาละลายน้ำ
ใช่ที่เขียนบางๆเพราะเราค่อยๆเพิ่ม
น้ำหนักอะ
น้ำหนัก
จริงๆการทำงานของสีน้ำเราก็จะใช้สีที่ค่อนข้างโปร่งแล้วก็ใช้สีที่อ่อนก่อนลงไปก่อนเนาะแล้วค่อยเพิ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตัวสีน้ำถ้าเราลงเข้มเลยเนี่ยมันจะแก้ไขยาก
เพราะยังไม่ได้ใส่สี อันนี้ยังไม่ใส่สี แต่พอใส่แล้วปุ๊บ
ไม่เห็น
ไม่ต่างเพื่ออะไรวะ
ก็บางๆไงเห็นลางๆ อันนี้เราก็ขยับขึ้นมาบนที่สูงสักนิดนึงเพราะว่าจะมาดูส่วนบนส่วนใหญ่ที่เราเพ้นกันจะเป็นข้างบนซะส่วนใหญ่นะอันนี้ก็พี่ดิวเองค่ะด้านล่างก็ค่อนข้างโล่งแล้วก็จริงๆมีตัวโลโก้ด้วยปะ
ชื่อร้าน
ที่เราต้องเพ้นป่ะหรือว่าเขาจะติดหรืออะไร
paint ครับเราจะ paint คำว่า Pasta Day
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเขากำลังจะปรับแบบว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้านั่งแล้วให้ถ่ายรูปอยู่ในเฟรมอ่ะก็ Pasta Day อาจจะลดลงจากแบบที่เราได้มาอีกนิดนึงครับครับ
แล้วจริงๆเรามีใส่ตัวชื่อร้านไปบนผนังด้วย ก็แต่ว่ามีการปรับแบบเล็กน้อยจากที่เราให้ดูกันอาจจะกันขยับขึ้นลงอันนี้ไม่รู้ทางลูกค้าเดี๋ยวเขาจะบีมาอีกทีนึงนะมันค่อนข้างด้านเนาะ
ให้พูดอีกทีว่าอะไรลงค่อนข้างง่ายเหรอครับ ยากอยู่เด้
เออ
ก็ยากเยอะยากแต่
ก็จริงๆ
เราทำได้ครับ
ก็ประมาณนี้นะก็คือตอนนี้กำลังขึ้นผนังริมฝั่งขวาอยู่ไม่ผิดซ้ายฝั่งซ้ายอยู่เดี๋ยวเราขยับไปฝั่งขวาอีกทีนึงน่าจะเป็นช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆเราจะได้ขึ้นผนังฝั่งนู้นกันนะทุกคน มาอัปเดตกันสักเล็กน้อยตอนนี้ประมาณ5โมงกว่าแล้วนะทุกคนก็คือเริ่มทำประมาณ11โมงตอนนี้ผนังฝั่งซ้ายมือของทุกคนก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือตัวอักษรคำว่า Pasta Day ที่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเนี่ยแต่เราตกลงอีกทีนึงนะแล้วตอนนี้ทีมงานเราก็ขยับไปฝั่งขวามือที่ทุกคนเห็นการฝั่งนู่นก็คือเริ่มขึ้นริมสุดขวาเลยที่เราให้ทุกคนดูคือริมสามารถยื่นมือออกมาจากชั้น2ราวกระจกชั้น2มาสามารถเพ้นได้นะแล้วก็ขยับตัวนั่งร้านไปแล้วเพื่อที่ว่าจะได้วาดตรงเสาตรงกลางเนาะที่มันมีความกว้างประมาณแบบ30 เซนที่ทุกคนเห็นกันเนาะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะสามารถเสร็จภายในแบบภาพรวมทั้งหมดน่าจะเสร็จภายในวันนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะคะ ก็เมื่อกี้ที่เราบอกไปว่าไม่แน่ใจว่าฟอนต์ของ Pasta Day คือเอาไม่เอายังไงนะสรุปก็คือ
อ๋อ สรุปก็คือว่าตอนแรกคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้ารู้สึกว่า Pasta Day สองฝั่งอ่ะมันดูแบบ เอาง่ายๆคือมันเหมือนแบบมันซ้ำซ้อนเราก็เลยรู้สึกว่าให้เป็นมุมก็เลยแนะนำว่าเป็นมุมใดมุมหนึ่งก็เลยเลือกเป็นฝั่งขวาครับที่เป็นพาสต้าเดย์มาใช
อ๋อ ก็จะมีตรงนี้
่
ผนังหนึ่งก็จะปล่อยโล่งเป็นแบบ เป็นดอกไม้เฉยๆ
ใช่ใช่เพราะว่าอาจจะต้องมีการตกแต่งฝั่งตรงข้ามอีกมันก็จะแบบเสริมๆกันไม่ได้ดูโล่งขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าถ้า
ตกแต่งนี่คือเราตกแต่งหรือว่าเป็นอย่างอื่น
เป็นเขาบอกว่าเขาจะเอารูปมาติด
อ๋อ
ใช่เป็นรูปจากทางร้านมาแต่ว่าด้วยฟอนต์ที่มันน่ารักกันเรารู้สึกว่าถ้ามันซ้ำซ้อนอ่ะมันจะถูกแบ่ง ครับก็เลยแบบรู้สึกว่าอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวก็ดีกว่าแล้วลูกค้าก็เห็นด้วย
ซีนพี่ดิวอยู่ในกรง
อยู่ในอะไรนะ
คอก
ต้องไถ่ชีวิตพี่แล้วนะถ้าพูดขนาดนั้น
ตอนนี้พี่ดิวกำลังแต้มสีทองเข้าไปนะคะทุกคนก็คือตบสีทองบางช่วงของใบนะพี่ดิวพยักหน้าบอกว่าใช่ครับ
เข้าใจถูกต้องแล้วครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาประมาณ
เต็มโต
ทุ่มกว่าแล้วก็กำลังไล่เก็บฝั่งขวา
ทุ่มกว่าแล้วเหรอ
ใช่ตอนนี้ทุ่มกว่าพี่ดิวทำหน้าแบบ ใช่ทุ่มกว่าค่ะทุกคน
เราบอกเขา2 ทุ่ม
ใช่ก็ทางขวาก็คือใกล้เสร็จแล้วเพราะว่าตอนนี้น้องริมกำลังเขียน
แตงโมยำแค่ปลายครับแค่
ตัวคำว่า Pasta Day กันอยู่นะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดู
โคนใบ โคนใบ
นี่
พี่เดี๋ยวแก้แค่ตรงหน้าริมนิดนึง
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับร้าน Pasta Day บรรทัดทองนะคะทุกคนกับผนังยาวๆนี่ที่ทุกคนเห็นกันก็คือเราใช้เวลาทำทั้งหมด
1 วันครับ
โอ้สุดยอดพี่ดิวคือเหนื่อยมากๆก็คือ
รีบตอบร้อน <laughs> รีบตอบ
สุดๆทุกคนเนอะก็คือทำ
ใช่ใช่
ครับ
ทีเดียวแล้วก็
ครับ
เรียบร้อยยังไงก็ขอขอบคุณทางร้าน
ใช่
Pasta Day นะคะที่ไว้วางใจให้ทาง AW นะคะมาเติมแต่งสีสันกับผนังนี่
ครับ
เต็มๆเลยก็ยังไงอย่าลืมทุกคนนะคะฝากติดตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นได้ตามนี่เลย ยังไงวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนกันนะคะสวัสดีค่ะ โอ๊ยรถบังร้านเลย เรารถใครกัน รถไปแล้วรถไปแล้ว
ไม่แค่นี่มัน spy นี่หว่า
น้องแตงโม
สายลับสายลับ
โผล่มา
สายลับสายลับ
น้องแตงโมจะขึ้นมาถ่ายนะคะใช้ความพยายาม
อย่าตกใจจริงโอ้โห เกือบแล้ว